Storm in my heart. It's timeless.
Start to
Crazy
다시 또 falling in love. 널 그리워해.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ T-Share เพราะว่าเราอยากให้คุณเข้าใจทอมมากขึ้น
Boom, rolling, rolling stone. I got them rolling stone. Boom, rolling, rolling.
เราอยากให้คุณเข้าใจทอมมากขึ้นนะครับ โดยที่เราจะตามไปขอแชร์ความคิดดีๆ ไอเดียเด็ดๆนะครับ ของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตการทำงานความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องบนเตียง
และไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าเพศไหน คุณจะรู้ทุกความลับของทอมครับ
ครับผมหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เรามีคำถามมาถามเรื่องอะไร
คำถามของเราก็คือ
Storm in my heart. It's timeless.
Start to
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
Union Mall
ครับผมเราตามไปดูกันดีกว่าครับว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามยังไงกันบ้าง ไป
Let's
All my people on the floor, party all night. I want some more, some more. We bout to turn it on another night. We never stop, we roll. We never stop, we roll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 .
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ซีสวัสดีครั
สวัสดีครับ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 
บนี่รายการเราขอถามคำถามนิดนึงไหนๆก็
ครับ
อะไรอะไร
มาเจอตัวแล้ว อยากจะถามคำถามพี่ซีว่า
อะไร
ถามว่า
ถามว่าคุณคิดว่า
ทอมควรจะพูดครับหรือพูดขาดี
ทอมจะพูดครับ หรือว่าพูดค่ะ พี่ซีจะพูดอะไรดี
โอ้นี่คิดยากนะเนี่ย มันก็ต้องเป็นครับแน่นอนสิครับ ถ้าไม่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไงล่ะครับ
พี่ครับพี่ครับ
น่ารักมาก
พี่ซีลองสวัสดี
ไม่ก็
พี่เออ
ค่ะ
ฮะ
ลอง
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่
ขัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มากเลยพี่ซี
ก็ต้องเป็นครับอยู่แล้ว เพราะว่าลักษณะเราเป็นผู้ชายเราอยากคือเขาเรียกอะไร
ใช่
เราห้าวนะ เราอยากเป็นผู้ชายเราก็ต้องใช้
ใช่
โอ้ย เราก็ต้องใช้คำที่แบบ เหมาะกับลักษณะท่าทางของเราครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เขานี้เดินใหม่ครับเนี่ย
I need a dancer to make me shake my booty, to make me break the floor. So show me your moves, you're sexy, you're smooth, you make me wanna touch, touch. Hey, yeah.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นตัวเล็กตัวเล็กนู่น
We roll, we roll, we roll.
สวัสดีครับ ขอคำถามหนึ่งคำถามครับ
ครับ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ วันนี้รายการของเรามีคำถามจะมาถามว่าน้องคิดว่าทอมควรจะพูดครับ
พร้อมอย่างพูดพี่ๆครับ
หรือจะพูดขาดี คิดว่าไงเอ่ย
คิดว่าไงเอ่ย
พูด
ถึงจะเหมาะ
ครับ ค่ะ
น้องคิดว่ายังไง
ก็ ต้องครับอะพูดครับอะเพราะว่า
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะก็แบบมัน
สวัสดีค่ะไม่ได้เหรอ
ก็ได้ก็น่ารักก็แบบ ยังไงอะแต่ว่าหนูว่าแบบ พวกพี่ก็น่ารักอะหล่ออะเออก็พูดครับก็ได
อยาก้กินอะไรอยากกินอะไร
ไปเดี๋ยวไป
พอโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปต่อ
I'm from Venus, you're from Mars. When we're together, we create stars. Falling down from Earth, falling down from Earth. I'm from Venus.
ขอหนึ่งคำถามครับ วันนี้รายการเรามีคำถามมาถามน้องหนึ่งคำถาม
ขอถามได้นะครับ
น้องคิดว่า ทอม
ทอมอย่างพวกพี่ๆอะครับจะพูดครับหรือค่ะถึงจะเหมาะครับ
จะพูดครับหรือค่ะ คิดว่าไงเอ่ย พูดครับใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะ
ครับแล้วหล่อครับหรือว่ายังไงหรือว่า
เพราะว่าแบบเท่หล่อ
เท่โอ้
แล้วทอมสวัสดีค่ะไม่ได้เหรอ สวัสดีค่ะได้ไหม
เพราะพวกพี่เปลี่ยนไปแล้ว
อืมใช่ใช่
เอาเป็นว่าน้องชอบทอมที่พูดครับมากกว่าพูดค่ะใช่ไหมโอเคครับผม
ขอบคุณนะครับ
ไปดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าจะมาตอบความคิดเห็นของเรายังไงกันบ้างครับ เอาใครดีถามผู้หญิงมาเยอะแล้วอ่ะถามทอมดีกว่า
ดูตามร้านค้าดีกว่า
หาทอมก่อน สวัสดีครับขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมทางนี้เลยทางนี้เลย
ครับรบกวนหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับ
เรามีคำถามมาถามหนึ่งคำถาม นะครับ เอาตั้งใจตอบนะคำถามนี้ไม่ได้รางวัลไม่ได้ตังค์อะไรนะแต่อยากให้ตั้งใจตอบว่าคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
น้องคิดว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยควรจะพูดครับหรือว่าพูดขาดี อ่ะคนนี้ก่อน
ขอหนึ่งแชร์ครับ
โอเคสำหรับมิ้นเองนะครับมิ้นคิดว่าควรจะพูดครับ ไม่ว่าจะครับหรือค่ะ ยังไงมันก็สื่อถึงความเรียบร้อยของเราอยู่แล้ว โอเค
ครับผมวันนี้เป็นยังไง
ขอหนึ่งแชร์ครับ
สำหรับเชลก็ว่าคิดว่าน่าจะพูดครับ เพราะว่าถ้าทอมอย่างเราไม่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
อือหือ
ก็ถ้าพูดขาไปมันก็จะดูแปลกๆเราก็โชว์ความแมนไปเลย
ใช
ส่รุปน้องสองคนนี้ก็พูดครับตรงประเด็นของเรามากโอเคขอบคุณนะคะ
งั้นเราไปดีกว่า สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บน้องตุ๊ตุ๋ย
ขอหนึ่งคำถามครับ อันนี้เรารู้จักกันมานานมากจริงๆมา
มาเดินเดินกับใครอยู่ครับ
มากับเพื่อนค่ะ
เดินกับใครมาเดินกับใครอ๋อเหรอ
อ๋อ
เอาเป็นว่าเราขอถามหนึ่งคำถามนะครับ น้องคิดว่าทอมอย่างเราเนี่ยควรจะพูดครับหรือพูดค่ะดีขอหนึ่งแชร์
ขอหนึ่งแชร์ครับ
พูดครับ
พูดครับดีกว่าใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงพูดครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ว่าหนูชอบคนพูดครับ
แอบชอบใครหรือเปล่า
Get it poppin', hot tamale, dirty bass, we so bad about it. Too legit, can't quit.
ครับวันนี้ขอถามหนึ่งคำถามนะครับคำถามของเรามีอยู่ว่า
ครับ
คุณคิดว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยควรจะพูดครับหรือพูดค่ะดี ขอหนึ่งแชร์ คนนี้ก่อน
คิดว่าแล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนน่ะค่ะเพราะว่า
เพราะว่า
คือตัวจริงๆแล้วก็คือมีน้องที่ออฟฟิศเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็น่ารักอะค่ะ
เขาพูดครับหรือพูดค่ะ
ครับหรือค่ะ
ก็เป็นกับบางคนน่ะค่ะเหมือนกับพี่ก็ค่ะบ้างครับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้ากับผู้ใหญ่ก็ค่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนนี้นะครับ
ขอเผอิญว่ามีเพื่อนเป็นทอมเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็เล้
โอ ย
ยแบบว่า คิดว่าพูดค่ะก็บางครั้งก็น่ารักดีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนใช่ไหมครับโอเคครับผมได้คำตอบกันแล้วไปหาคนต่อไปเลยขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับวันนี้เรามีคำถามมาถามน้องๆนะครับหนึ่งคำถามตอบคนละคำถามคำถามว่า
พี่ถามว่า ทอมอย่างพวกพี่เนี่ย น้องชอบแบบ คำถามว่าพูดครับหรือว่าค่ะ ดี
ทอมอย่างพวกเราเนี่ยชอบแบบ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย <laughs> ชอบแบบไหนชอบไหนอ่ะเอาน้องคนนี้ก่อนดีกว่า
แบบไหนครับ
ชอบครับค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็น่ารักดีอะค่ะ
คือไม่คิดจะเลือกใช่ไหมครับกับขาก็คือครับกับขาเนี่ยเหรอ
พี่พูดครับหรือเปล่า เลยเอาใจพี่อ่ะไม่เอาเออค่ะด้วย
น้องคนต่อไปครับผม
แล้วน้องครับขอหนึ่งแชร์ครับ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
กระซิบซะขนาดนี้
อ่ะค่ะใช่ไหมครับ
ครับหรือขาดี
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็ดูแบบไม่เท่เกินไปแล้วก็ไม่แบบ
อ่อนอ่อนน้อมอ๋ออืมโอเค
น่ารักเกินไป น่ารัก
คนนี้ครับ
ขอหนึ่งแชร์ครับ
ชอบครับค่ะ
พี่บอกให้ยืนพี่บอกให้ยืนเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ตอบ
ชอบครับค่ะ
ขอหนึ่งแชร์ ชอบครับเพราะว่าอะไร
ครับเหรอ
ดูน่ารักดี
ครับ ดูน่ารักดี
ค่ะออกแมนๆหน่อย
อืม
แล้วหน้าตาอย่างพี่สองคนเนี่ยน้องคิดว่าจะพูดครับหรือพูดขาดี
อ้าวครับก็พูดครับไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอขอโทษโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเราไปถามคนต่อไปใครดี
อะไร โอเคขอบคุณ
วันนี้เรามีคำถามมาถามน้องสองคนนะครับคำถามมีอยู่ว่า
คำถามว่าทอมอย่างพวกพี่สองคนเนี่ย
เอามาดิ
เออ
ทอมอย่างเราสองคนเนี่ยควรจะพูดครับหรือพูดขาดี
ทอมอย่าง แบบที่น้องชอบอะครับ
น้องก่อน
อืมชอบแบบไหนครับ
ก็ ชอบแบบไหนอะคะก็ถ้าพูด
ตอบช้าไม่ให้ตอบแล้วล้อเล่นอ่ะ
เอ้ย ไม่ก็ถ้าเป็นกันเองอย่างที่ คุยกับเราก็ครับก็ได้ค่ะก็ได้ได้ทั้งสองถ้าเกิด
อ๋อ แต่ถ้าคุยกับผู้ใหญ
เป็น่ผู้ใหญ่ควรจะเป็นค่ะมากกว่า
อื
ค่ะได้สุภาพ
มตอบได้ดีน่ารักมาก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คนนี้ครับคนนี้ครับ
ก็ควรจะพูดค่ะมากกว่าเพราะเราเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่ผู้ชายอะค่ะโอเค
ครับ
โอ้
ถ้าเป็นทางการก็คือค่ะดีกว่านะครับ ก็คืออาจจะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พี่
แม่ง
อาจจะพูดแบบว่า
ดีนะ
ให้ดูเหมาะกับกาลเทศะมากกว่าค่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
เราไปถ้าน้องเขาบอกว่าเหมาะกับกาลเทศะไงเราสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมวันนี้เรามีคำถามมาถามน้องหนึ่งคำถามตอบให้พี่แบบว่าเน้นๆชัดๆเลยคำถามมีอยู่ว่า
อยากถามน้องว่าทอมอย่างพวกพี่พวกเราเนี่ยครับ เหมาะสำหรับ ใช้คำว่าครับหรือค่ะ ถึงจะดูในสำหรับน้องครับ ชอบอะไรครับ ชอบแบบไหนครับ
ติดครับมากกว่า
ครับอะครับ แล้วเพราะอะไรอะฮะ
มันดูเป็นคือเป็นตัวเอง
ไหนน้องลองสวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ
เออมันไม่ใช่อะเนอะ
ค่ะอาจจะพูดกับแฟนที่แบบดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่าเวลาเรามีลูกอ้อนอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าครับมันก็ดูเป็นตัวเราเองมากกว่า
ตัวเองค่ะวันนี้ค่ะอย่างเงี้ยอ๋อ
น่ารัก
นี่ก็คือน้องเขาก็จะเป็นพูดโดยส่วนตัวแล้วจะพูดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาอ้อนแฟนอย่างเงี้ยก็จะมีตัวเองค่ะตัวเองคะอะไรอย่างนี้ โอเคขอบคุณสำหรับคำถามขอบคุณนะสวัสดีครับ ไปต่อดี
Don't stop the party. I'm from the city where the stress, yeah, they slinkies. And now I'm doing shows in Helsinki. I know what y'all thinking that you can outthink me, but you can't, frankly. I'm out for the Benjis, Frankies. You know, just cause you ain't me, don't hate me. As a matter of fact, you should thank me, even if you don't, you're welcome, Yankees. Zigga, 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 zow. Who got the keys to the world now? Yours truly, blow. They can't, they won't, they never will.
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้รายการเรามีคำถามมาถามน้องนะครับหนึ่งคำถามช่วยตอบพี่หน่อยครับคำถามมีว่า
คำถามอยู่ว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับ เหมาะที่จะพูดครับหรือว่าค่ะดี ในสำหรับน้องนะครับชอบอะไรครับ
ครับหรือค่ะ
ขอหนึ่งแชร์ครับ
ครับครับ
น้องตอบว่าครับเพราะอะไร
เพราะอะไรเอ่ย
ว่าเรางงๆกันอยู่แล้วปะก็แบบแสดงความชัดเจนไปเลยว่าอ่ะครับอะไรอย่างเงี้ยเดินตัวตน
แมนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่ได้ตุ้งติ้งเป็นตุ๊ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออตอบได้แบบเยี่ยม
สรุปว่าน้องเขาตอบว่าครับ สวัสดีครับวันนี้รายการของเรานะครับ มีคำถามมาถามนี่คือน้องแอร์นะครับน้องแอร์ที่เรารู้จักกันดีคำถามมีอยู่ว่า
เลิศทอมแอคครับ
คำถามมีอยู่ว่า
คำถามอยู่ว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับ ใช้คำว่าครับหรือว่าค่ะถึงว่าจะดีในสายตา
ควรจะใช้คำว่าครับหรือว่าคำว่าค่ะ
ของแอร์เนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวแอร์นะบางทีแอร์ก็มีพูดครับบ้างแต่แบบเป็น feel น่ารักมากกว่าแอร์ไม่อยากให้ผู้ชายหรือคนทั่วไปมองว่าเพศทอมเป็นเพศที่กลางแบบครับฮะฮะห้าวไปอะไรเงี้ยบางทีก็ เป็นพูด moment น่ารักน่ารักหรือพูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ถ้ากับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ควรจะเลือกใช้คำไม่ถูก เนื่องจากเพศสภาพเดิมเราเนี่ยเป็นเพศหญิงแอร์ก็คิดว่าถ้าพูดกับคนที่เขาโตกว่าเราควรจะใช้คำว่าค่ะดีกว่า ใช่ตามธรรมเนียมเนาะ
ครับผม
ดูน่ารักกว่า
เน้นตามธรรมเนียมพูดคำว่าค่ะ
ใช่แต่
ก็น่ารักไปอีกแบบ
ถ้าพูดกับเพื่อนก็คือครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วแต่พูดกับแฟนอะไรเงี้ย
ตาม
ตามเหมาะสมอะเนาะ
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสม
โอเค
แยกแยะ
น่ารักก็น่ารักอีกแบบ
ครับผมครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
เดินต่อ
อ่ะแอนเรื่องเลย มีคำถาม รายการของเรามีคำถามมาถามหนึ่งคำถาม
อยากทราบว่า
คำถามอยู่ว่า
ทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับ พี่ชอบให้พูดครับหรือว่าค่ะ
อย่างแบบมองแมนๆอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะหรือว่าสวัสดีครับดีกว่า
ถึงจะเหมาะ
ก็
พี่เป็น
ถ้าแมนอย่างนี้ก็ครับเถอะครับ
ถ้าแมนอย่างงี้ก็ครับเถอะครับ
ใช่เพราะว่า
ทำไม
บางคนหล่อกว่าผู้ชายอีกนะฮะ
โอ้ยอย่างเช่นเราสองคนเป็นต้น โอเคสรุปว่าคำตอบก็คือตอบว่าครับดีกว่าใช่ไหมครับทำไมถึงไม่แบบไม่ชอบ
โอเค ครับพี่
หรือว่าแบบมีความเห็นเกี่ยวกับขายังไง
เขาว่า
ค่ะก็ส่วนมากก็ ผมว่าก็โอเค
ก็มีใช่ไหมก็มีบ้างแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าอย่างเรานี่ครับดีกว่าใช่ไหม โอเคครับได้คำตอบแล้วครับขอบคุณครับ
ดูหนังต่อครับ
รบกวนเวลาดูหนังมากๆไปใครต่อดีเอ่ย ใครต่อดี ครับ วันนี้รายการของเรามีคำถามมาถามหนึ่งคำถามรบกวนช่วยตอบคำถามเรานิดนึงครับคำถามมีว่า
คำถามมีอยู่ว่า ทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับ
ครับ
พี่ชอบที่จะพูดให้พวกเราพูดครับหรือว่าค่ะ
อ่ะมันแมน
ขอหนึ่งแชร์ครับ
แชร์ครับ
พูดครับครับ
พูด
เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าก็คือเหมือนบ่งบอกความเป็นตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นทอม
ถ้าเราสองคนพูดสวัสดีค่ะไม่เหมาะใช่ไหม
ไม่เหมาะครับเพราะว่าการแต่งตัวแล้วก็
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้าครับ
เราก็แมนอยู่แล้วใช่ไหมเราก็
แล้วพูดค่ะก็
คือถ้าพูดขาก็ได้เป็นดี้มากกว่าแบบออกจะเป็น
คำตอบของพี่เขาก็คือ ครับ
ครับนะครับ
โอเค เราไปถามคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับขอบคุณครับ
โอเค
I'm a motherfucker gentleman.
เวลา1 นาทีทางนี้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  วันนี้รายการเรามีคำถามมาถามน้องนะคะคำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าทอมทอมอย่างพวกพี่อะครับใช้คำว่าครับหรือว่าค่ะเหมาะดี
ขอหนึ่งแชร์ครับ
ขอหนึ่งแชร์ครับ
ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ดูน่ารักดีค่ะ ดู entertain แบบ take care สาวๆได้
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อย่างนั้นค่ะตัวเองคะทำอะไรคะอะไร
พี่สองคนอ่ะ
แล้วคำว่าครับอะคะทำไม
ครับก็ใช้ในเป็นบางโอกาส
เป็นบางโอกาส
เช่นโอกาสไหนครับ
โอกาสไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ไว้จีบสาวไว้จีบสาว
ไว้จีบสาวแต่คำว่าค่ะนี่คืออ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่
น้องเลือกตอบคำว่าค่ะนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ไปคนต่อไป สัมภาษณ์นิดนึงครับ รายการของเรามีคำถามจะมาถามหนึ่งคำถามคำถาม
คำถามของเรามีอยู่ว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับเหมาะพูดครับหรือว่าค่ะดี ในสายตาคุณพี่ครับ
ขอหนึ่งแชร์
น่าจะเป็นครับนะคะ
เพราะอะไรครับ
หล่อค่ะเหมือนผู้ชายค่ะ
แล้วคำว่าค่ะครับ
ค่ะ
แล้วคำว่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราสองคนสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยได้ไหม
มันไม่ใช่อะค่ะ
อ๋อนี่ตัวเองพูดคำว่าค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชัดเจนมากอย่างนั้น
เราต้องชัดเจนค่ะ
ใช่ไหมเราสองคนต้องพูดคำว่าครับใช่ไหมใช่ค่ะโอเคเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบของพี่ก็คือพูดคำว่าครับครับผมโอเคขอบคุณมากครับไป
We going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional. We start keeping score. You and I get sick.
ทั้งสองคนเลยครับ ขอเวลา1 นาทีครับ
ขอโทษครับขอถามนิดนึง
ขอเวลา1 นาทีครับ รายการของเรามีคำถามมาถามหนึ่งคำถามนะครับพี่คิดว่าเราสองคนเนี่ยในเพศที่3สมควรที่จะพูดคำว่าครับ หรือว่าคำว่าค่ะดี
พูดครับครับ
ครับ
ทำไมอ่ะสวัสดีค่ะไม่ได้เหรอ
มันไม่เข้า
และคำว่าค่ะก็ใช้กับ
มันไม่เข้าอ่ะ
อาจจะไปพูดกับผู้หญิงด้วยกันก็ได้ครับ
ใช่
แต่ถ้าเจอกันผู้ชาย
แฟนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ครับดีกว่า
แต่ครับดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ตอบครับทั้งสองคนเลย
สรุป
พี่สองคนตอบครับนะคะ ขอบคุณมากครับต่อไปครับ
I couldn't find Siri. Can you please say I am addicted to house and your music?
รายการเรามีคำถามมาถามที่หนึ่งคำถามครับ
ขอจังเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไม่คิดจะถาม
เฮ้ยขอถามคำถามก่อน
คำถามของเรา
คำถามของเรามีอยู่ว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับเหมาะกับพูดครับหรือค่ะดีในสายตาคุณพี่ครับ
ถ้าเป็นแบบกอยนะคิดว่าน่าจะพูดครับอยู่แล้ว เพราะว่าสาวประเภทสองทุกวันนี้เขาพูดคำว่าค่ะเหมือนกัน ทุกวันนี้เปิดกว้างอยู่แล้ว
ชัดเจน
ชัดเจน เพราะเราเป็นทอมก็พูดครับ แล้วก็ถ้าเป็นสาวสองพวกกอยก็พูดค่ะอยู่แล้ว ทุกวันนี้ทอมต้องพูดค่ะ แล้วทุกวันนี้ก็คือเห็นเมื่อวานเพิ่งอ่านเพิ่งดูอินสตาแกรมของพี่กี้ไปเขาบอกว่าอยากให้บรรดาสาวสองหันมาคบทอมทุกคนเลยค่ะ
ยสองเลยไหมเนี่ย
อย่านะชอบนะ
คำตอบก็คืออยากให้ทอมอย่างพวกเราพูด
ครับ
มากกว่า
ใช่ค่ะต้องพูดครับนะ
ครับผมโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
มีนอกรอบด้วย ขอบคุณค่ะ เราตามไปดูคนต่อไปดีกว่าว่าจะมาแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามของเรายังไงกันบ้างนะครับ
คนไหนดีนะ
เดี๋ยวเราไปหาก่อนใครดีใครดีใครดี เฮ้ยเอาเป็นคู่ love คู่ love คู่ love สวัสดีครับ รายการของเรามีคำถามจะมาถามน้องๆหนึ่งคำถามนะครับคำถามเรามีอยู่ว่า
คำถามของเราว่ามีอยู่ว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ยครับ ใช้คำถามว่าใช้คำ
เราลอยๆอย่างพวกเราเนี่ย พูดครับหรือว่าพูดขาดี
ใช่ถึงจะเหมาะ สำหรับน้องๆ
นี่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเราใช่ว่าเป็นทอม
ครับผม
ก็ควรจะพูดครับ เพราะว่าแบบเราแต่งตัวเป็นแมนอะจะให้เราไปพูดค่ะครับค่ะมันก็ดูตุ้งติ้งไป
แล้วน้องล่ะครับ
ก็พูดครับค่ะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดพูดค่ะมันก็ชะนีกันไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบอ่ะ
ชะนีเลย
พูดครับน่ารักกว่า
โอเค
นี่ก็โดนบังคับมาใช่ไหมว่า
ก็แฟนพูดครับป่ะ
โอเค เอาเป็นว่าสองคนนี้ก็คือตอบว่าทอมอย่างพวกเราสมควรจะพูดครับมากกว่าครับโอเคอ่ะ T-Share ขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เราไปขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆมาแล้วนะครับว่าทอมอย่างพวกเราเนี่ย สมควรจะใช้คำว่าครับมากกว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราแต่งตัวเป็นผู้ชายมาสักขนาดนี้แล้วจะให้เรามาสวัสดีค่ะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับยกตัวอย่างสาวประเภท2สวยมากเลย จะให้พูดแบบดูสุภาพอ่อนน้อมใช้พูดคำว่าค่ะมันก็ไม่ใช่รู้สึกยังไงอ่ะ
เอ้ยสาวประเภทสองต้องพูดคำว่าค่ะแต่ไม่ใช่พูดคำว่าครับเพราะเขาแต่งกายเป็นผู้หญิงแล้ว
ใช่ครับ
ใช่มันขัดแย้งกับบุคลิกของเขา แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะพูด
ครับผมเอาเป็นว่าพูดครับหรือว่าพูดค่ะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ตามกาลเทศะกันแล้วกันนะครับ
โอเค
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าใจทอมอย่างพวกเรามากขึ้นนะครับสามารถฝากคำถามมาได้ที่
ก่อนจากกันในวันนี้เราไปพบกับช่วง
ตามไปฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Gustavo Lima e você.
ไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายไม่เข้าใจ ท้องฟ้ายังมองไม่เห็นแสงดาวก็ยังไม่ตามยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากและเธอฝันดีใจดวงดี เธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงดวงใจฉันคิดถึงเธอแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ฉันจะนอนฝันไป ต่อไป นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า และเธอฝันดีใจดวงดีเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออย่างนั้นนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงดวงใจฉันที่เธอแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งดวงใจฉันที่เธอแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ